ก่อนหน้านี้ผมเพิ่งมีการรายงานไปเลยกับครอบครัวครับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงนะคุณปุ้มปุ้ยนะกับคุณกวินล่าสุดครับก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยอยากเห็นน้องตัวน้อยจังเลยว่าหน้าตาเป็นอย่างไรครับทำให้ตอนนี้ครับทางด้านของคุณปุ้มปุ้ยเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าว มาดูเรื่องนี้กันครับถือว่าเพิ่งจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เลยครับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง หลังจากที่เจ้าตัวน้อยได้มีการลืมตามาดูโลกครับไม่กี่วันท่ามกลางบรรยากาศการต้อนรับอย่างอบอุ่นครับสำหรับน้องไซอันบลูสกายดูวานนะครับลูกชายของนักร้องหนุ่มกวินดูวานและแฟนสาวปุ้มปุ้ยนะครับโดยเมื่อย้อนกลับไปประมาณช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ทางด้านของสาวปุ้มปุ้ยเนี่ยเธอได้มีการตอบคำถามแฟนคลับรายหนึ่งโดยได้มีการส่งข้อความผ่านทาง IG Story ซึ่งได้มีการถามเธอถึงแนวความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องความเป็นส่วนตัวของเจ้าตัวน้อยโดยเธอเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ประกาศนะครับข้อความเนี่ยเป็น รายลักษณ์อักษรเธอได้บอกว่า ในมุมมองของเธอนะเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นส่วนตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่คิดหนักและทำการบ้านหนักมากเรื่องนี้ ปุ้ยให้ความสำคัญกับสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กจะได้รับจากการเลี้ยงดู 70% คิดว่าจะไม่มีใครได้เห็นค่ะจนกว่าลูกจะมีพัฒนาการด้านตัวตนสามารถบอกความรู้สึกได้จำเป็นต้องขออนุญาตลูกก่อนค่ะผมเข้าใจแล้วว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ตอนที่คุณปุ้มปุ้ยเนี่ยถ่ายภาพของน้องเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นหน้าอ๋อทั้งนี้ทั้งนั้นครับสาเหตุเนี่ยก็อาจจะมาจากประเด็นดังกล่าวด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นการแคร์ความรู้สึกแล้วก็ให้สิทธิของลูกเนี่ยค่อนข้างมากก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอดูนะน้องโตแล้วอาจจะได้เห็นโฉมหน้าของน้องกัน